สองสามโอเค
สวัสดีจ้ะ
วันนี้มาทำอะไรครับอินดี้
ให้อยู่คือ
วันนี้นี่จะมาแกะกล่องนะครับ แกะกล่อง บี เอ็กซ์ หนึ่งสี่ นะครับไหนขอดูหน้ากล่องหน่อย ขอดูหน้ากล่องหน่อย
แกะอือ ลาย
อ่ะเดี๋ยวพ่อพ่อขอพ่อโชว์หน้ากล่องนิดนึง หน้ากล่องอ่ะอินดี้ปล่อยแป๊บนึงลูก
งั้นก็เอา
ปล่อยแป๊บนึงก่อนปล่อยแป๊บนึงก่อน
อันนี้ออก
อันนี้เป็นหน้ากล่องนะครับ ก็จะแรก็จะเป็น Shark Edge เนาะ Shark Edge โอเค อ่ะ แกะต่ออาหารไปแกะต้องแกะดีๆ
ถ้าถ้าได้ใช้สีส้มพ่อจะไม่ให้เล่นใช่ไหม จะให้เล่นไหม
ถ้าถ้าได้ Shark Edge สีส้มเหรอ ไม่ให้ ให้เพราะ Shark Edge มีแล้วไง
อืม
ให้แต่เดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งต้องแกะฝั่งนี้ช่วย
จะไปด้วยไหม
อ่าโอเค
แจกมาให้แล้วเหรอ
ลองดูดิ ได้ตัวไหน
ได้
อันนี้ก็มีอีกสองกล่องนะครับ อีกสองกล่องล้อแกะ จะเป็นอันนี้เนาะ Impact Deck เนาะ ยู เอ็กซ์สิบเอ็ด
โอ้
กับ Wizard Rod ยู เอ็กซ์ ศูนย์สาม เบสอันนี้ดีมากๆ เอาไปข้างหลังให้เห็น สองกล่อง
เออตัวแลน่าคงคง เหรอ ดีมาก
เป็นตัวไหนครับมินี่ดูการ์ดก่อนก็ได้ ดูการ์ดก่อน ดูการ์ดก่อนแล้วเป็นรหัสอะไร ศูนย์อะไร
สุด
ศูนย์หกไหนพ่อดู โอเค
ไม่ทางซ้ายเหรอ
ขอศูนย์หกเป็นวิชาแอโร่ สามหกศูนย์ที่
นั่นนี่
ใช่
เอ๊ะเหมือนเดิมเลย
ตัวเดิม ตัวเดิมมีแล้ว แล้วก็ทำยังไงถ้าเรามี ถ้าเรา เราสุ่มได้ตัวที่เรามีแล้วทำยังไงครับ
มันต้องรัชเชส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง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  จะ อ่ะ เบสยังไม่ต้องตัดก็ได้ตัดแต่แล้วเช็ดกับบีดออกมาก่อน
ต้องรัชเชสนะ
อ่ะแล้วเช็ดแล้วเช็ดตัดได้
แต่ไม่รู้ใช่ป่ะ
แล้วเช็ดตัดได้ ตัดไม่ต้องตัดขาดหมดเหลือไว้นิดนึง อ่ะโอเคอ่ะโชว์กล้องหน่อย
เอ๊ะเหมือนเดิมเลย
โชว์กล้องหน่อย อ่ะ ไม้พ่อเช็ดไม้พ่อครับ
บอก
แล้วเช็ดก็จะได้เป็น สามหกศูนย์สีส้มนะครับ
อะไรอะ
นี่เนาะสามหกศูนย์
น่ารู้ทำไมไม่รู้เลย
ส้ม
ไม่รอดเลยเนาะ
ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็ผมก็จะใช้กับ Phoenix Wing เนาะก็จะชอบใช้กับ Phoenix Wing เอามือด้วยลูก
อืม อืมอื ม ว่านี่ ยากมากเลย
ค่อยๆตัดออกได้ไหมให้พ่อช่วยไหม
โอ้โห
อาหันหันตรงๆให้เห็นกล้องตรงๆดิ โอเค บิดอะไร โชว์กล้องบิดอะไร
สวย
ฮะ
สวยมากเลย
สวยมาก บิดอะไรอันนี้รู้จักปะรู้จักบิดอันนี้ไหมชื่อบิดอะไร
อุ้ย
เป็นเบ็ดได้เรารู้จักบิดนี้ไหม สีส้มเรามีในกล่องปะ
ไฮเปอร์เหรอ
เทเปอร์ใช่ก็ได้บิดเทปปุ๊บลอง
ทำไมอะดู
ได้บิดเทเปอร์มานะครับที่เทเปอร์ก็โอเค
ไม่อยากดูเบสสวย อยากดูเบสสวยสวยอ่ะ
อยากดูเบสสวยๆอีกอ่ะแกะครับแกะ
อยากอยาก
แกะครับแกะ
อืม
สีอะไรเอ่ย สีเดียวกับที่มีแล้วปะ เอาโชว์หน้ากล้องหน่อย
เป๊ะๆเลย
สีนี้มียัง
นะ
สีนี้เบสแต่เบสสวยนะเบสใหม่สวยมากเลยอะ
สิ่งนี้มีแล้ว
เดี๋ยวขอขอดูหน่อยเอาโชว์หน้ากล้องหน่อย โอเคอันนี้ก็
เลยเรียกประกอบให้เขาดู
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหลบแป๊บนึงเดี๋ยวขอพ่อโชว์เบสแป๊บนึงขอพ่อโชว์เบสแป๊บนึง เป็นวิชาแอโร่นะครับวิชาแอโร่อันนี้
ทำไม เสียใจทำไมได้ซ้ำมาก
อ่าไม่เป็นไรได้ซ้ำแล้วก็
เอ อ
ขายเป็นอะไรต่อก็เดี๋ยวชิ้นนี้นะครับบางส่วนก็จะ ลงใน
เล่นก็ไม่ได้เลย
ในเว็บใน Shopee เนาะร้านใน Shopee นะครับอ่าติ้ง
จริง
เรียบร้อยก็จะได้เป็น บี เอ็กซ์ สิบสี่
เออ
ศูนย์หก
อ้าวทำไมจะพวกอื่น
เป็น Wizard Arrow สามหกศูนย์ ที่ Taper ครับ Taper ซึ่ง อะไหล่สองชิ้นเนี่ย ผมก็จะใช้บ่อยเนาะก็จะใช้ ใช้กับ Phoenix Wing ตัวที่เล่นประจำนะครับ
อ้าวเอาออก
โอเค เรียบร้อยหนึ่งตัว
แล้วแกะด้วยอิมแพค
อยากแกะต่อไหม
ด้วย
เอาต่ออีกเหรอ
แล้วก็ไม่ขาดได้ลูกสามกล่องเลยได้ไหม
อ่ะ ได้ อ่ะ Impact Deck Impact Deck ยู เอ็กซ์ สิบเอ็ด อันนี้น้องก็จะอยากได้ Bit แอล อาร์ นะครับ ซึ่งพ่อก็ยังไม่ให้ พ่อก็เลยบอกน้องว่า เดี๋ยว เดี๋ยวขายของให้ได้สักห้ากล่องก่อน แล้วถึงจะเอา Bit แอล อาร์ มาให้อันนึงนะครับ อ่ะ แกะเลย
กล่องนี้แกะยาก
แกะได้ไหม ถ้าไม่ได้ช่วยไหม ไม่ได้ส่งมาช่วย